นะครับเรื่อง PM 2.5 นะครับขอทุกคน นะครับมีความห่วงใยนะครับในเรื่อง PM 2.5 นะครับ PM 2.5 นะครับไม่ใช่เพียงแค่หมอกหรือว่าควันนะครับแต่ว่าเป็นฝุ่นพิษนะครับที่มีขนาดเล็ก นะครับ มีขนาดเล็กมากครับขนจมูกของเรานะครับไม่สามารถที่จะ ป้องกันฝุ่นตัวนี้ได้นะครับจึงจะทำให้เราเนี่ยเกิด ภาวะภูมิแพ้นะครับปอด โรคปอดนะครับโรค มะเร็งปอดดังนั้นนะครับ วันนี้นะครับกองพันทหารราบที่1กองพันทหารราบที่111นะครับลงประชาสัมพันธ์ นะครับในเรื่อง PM 2.5 นะครับให้ พี่น้องชาวบางน้ำเปรี้ยวนะครับ ได้ตระหนักนะครับ ในเรื่องของ การก่อให้เกิด PM 2.5 นะครับ ได้แก่1นะครับ การเผาในที่โล่งนะครับ2โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ3กิจกรรมในครัวเรือนนะครับไม่ว่าจะเป็นการปิ้งย่างนะครับ การหุงต้ม นะครับ ก็ซึ่งก่อให้เกิด PM 2.5 นะครับ หรือใน พื้นที่นะครับที่มีฝุ่นเยอะนะครับ ดังนั้น หากเลี่ยงไม่ได้นะครับจะต้องเผชิญกับ พื้นที่ที่มีฝุ่นนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับสวมแมสนะครับ เพื่อเป็นการป้องกัน PM 2.5 นะครับ แล้วก็ งดกิจกรรมนะครับที่ เสี่ยงต่อการ ได้รับมลภาวะตรงนี้ไป อย่างเช่นการออกกำลังกายในที่โล่งนะครับ โดยที่ไม่สวมแมสนะครับ หากหลีกเลี่ยงไม่ได้นะก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย สวมแมสด้วยนะครับ ก็วันนี้